กุ้มจักปีเลยลูก
ขนาดชื่อนี่อันสอบหนึ่งนี่กลุ่มกลุ่ม
โอ้ยกันกุ้มเดือนก็ดีเลยเนาะ
สอบหนึ่งได้จักมื้อเนาะสิบเอ็ดคนกิน
ได้แต่ทิศหนึ่งทิศปลายให้นะ
โอ้ กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับสาวพวงสาวลาวคือเก่าเนาะโดยมื้อนี้ทางสาวพวงก็ได้เดินทางมาอ่าหมู่บ้านหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่า ทางสาวพวงก็ได้ยินอ่าก็จะเว้ากันมาว่ามีครอบครัวหนึงเนาะเพิ่นได้อ่าขาดแคลนเนาะพ่อพี่น้องแต่ทางสาวพวงก็ยังบ่เคยมาจักเทื่ออ่ะแนวใดเฮาก็ไปโอบไปลมไปทักทายสบายดีทางเพิ่นเลยเนาะโดยปะ โดยนี่ทางสะพวงก็ได้เดินทางเข้ามาหาทางบ้านเพิ่นแล้วให้พี่น้องเอ้ยอ่านี่ก็เป็นเพื่อนของเพิ่นเนาะอ่ะ จากในใดสะพวงก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่จังใดเฮาเข้าไปทักทายโอลมสบายดีทางเพิ่นเลยเนาะไปเลยเนาะโดย
สบายดี
สบายด
โดยสบายดีเด้อ
ี
ชุบแดงค่ะแท้
เลย
สบายดีแม่สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีสวัสดี
อืมสบายดี
โดย
อันนี้คือเป็นเอ่อแม่บ่
เป็นแม่
แม่
ตายก็บอก
ตายแล้วลุง ตายแล้วลุงแล้วว่าเอ้ย
กินข้าวกินน้ำหรือว่ามื้อนี้
นาง
ยัง
นางคน
<laughs> ยังทันได้กิน โอ้โดยโดยโดย
ยังบ่ทันกินเนาะ
กินก็ตอนเช้านางตอนเพล
อยู่เพื่อนกับไผเนาะ
อยู่กับลูกสาว
อยู่กับลูกสาว
อ่า เจ้าไปนั่งใกล้เราก็ได้เพราะว่ามันเห็นเนาะ
โดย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  อ่ะขออนุญาตตั้งกล้องเนาะพี่น้องเลย
นั่งนี่บ่ นั่งจ้องอยู่นั่นแหละ
ยังทันได้กินข้าวกินน้ำเนาะแม่เนาะ
นางท่านกินตอนเพล
โดยทันได้กิน
ตอนเที่ยงเนาะ
ตอนเช้ากินข้าวกับหยังเมื่อเช้านี่
กินแต่แกงปลา
แกงปลาโอ้ยามนี้ก็ยังมีปลาเนาะ
แซ่บ
โดยโดยโดย
เป็นได้ข้าวน้ำเป็นยังหลายบ่
อืม
บ่ได้ได้ปานใด
ไปจักด้อยบ่
แล้วเข้าชีหาที่
โอ้สี่ห้าสิบ
ขออนุญาตถามเนาะว่าอัน อันนี้ก็คืออันลูกสาวของแม่บ่ อ๋ออัน
ลูกสาวแม่
ในครอบครัวนี่หามีจักคนเนาะ
อันนั้นกับแม่
มีจักคน
ครอบครัวครอบครัวแม่นี่
โดยมีจักคน
มีหกคน
โอ้มีครอบครัวบ่เหรอบ่
มีหกคนแต่พอในเฮือน
อืม
เครื่องด่าน
มีอันครอบครัวบ่แหละ
ครอบครัวลูกสาวนั้น มีห้าคน
โดยแสดงว่าอันมีแบบว่าเป็นครอบเป็นครัวบ่แล้วบ่ทุกคนเนาะ
โดย
แต่อยู่นำแม่นี่คืออันลูกสาวคนนี้เนาะ
อยู่น้ำแม่กับผู้ละ
อืม
ผู้นั้นมันอยู่เฮือนมัน
อ๋ออยู่นำแม่แม่ลูกสาวละ
อืม
อ๋อลูกสาว
แม่น
โดยอ่า
อยู่นำแม่เนาะ
แม่อายุจักปีเนาะ
โอ้เจ็ดสิบปลายเลยเจ็ดสิบแปดอ่ะ
เจ็ดสิบ โดยอ่าขออนุญาตถามเนาะอ่าทางอืมสามีแม่ก็ยังอยู่บ่
เจ็ดสิบแปด ฮะ
ทางผัวแม่ยังอยู่อยู่บ่
บอเสียได้
โอ
สิบปี้แล้ว
โอ้เสียแล้วเนาะโดยอ่า
ได้สิบปีแล้วนี่แหละแต่เป็นเสีย
โดยก็เสียใจนำเนาะโดยเสียใจ
แม่น
แม่ก็อยู่ลูกกินลูกนี่แหละลูกสองคนนี่นะ
นำเด้อ โดยโดยโดย
ลูกก็ยังสองอันนี่นะ ถูกละ
อันผู้อันอยู่นำนี่นะแม่นลูกหล่าบ่
ลูกละผู้นี้
อ๋อ
สอง
ผู้นั้นผู้ใหญ่
โดยโดย อายุจักปีเนาะเจ้า
สามสิบห้า
ชื่อหยังล่ะ
ซื้อคำบาง
คำบาง
เลย
มีลูกจักคน
ที่ลูกสามคน
อื
อันเด็กลูกอ่ะ
ม โดยโดย
อันเด็กนั่นกะ
ผู้ชายเบิดบ่
ชายผู้ชายสองหญิงหนึ่ง
ผู้ชายเบิดเนาะ
อืม
ก็มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสบ่หรือว่าแนวใด
วันนี้พักงาน
อ๋อปกตินี่เฮ็ดงานหยัง
อยู่ งานกล้อง
อืมอันเฮ็ดงานกล้องนี่นะเพิ่นเอ่อมาหามาส่งบ่หรือว่าไปเอง
เพิ่นหับมิรถหับส่ง
โอ
อืม้
ก็ดีอยู่เนาะพอมีรถรับส่ง
มีรถรับส่งเนาะโดยโดย อ่าเดือนหนึงเพิ่นพักให้อยู่บ่เนาะ
พักวันอาทิตย์ถ้ามีวันหยุดในปฏิทินก็ได้พักอยู่
โอ้ทุกวันอาทิตย์ต้องได้พักบ่
แม่น
โดยโดยโดย
อันขออนุญาตถามเนาะว่าอันเอาเงินเดือนนี่เพิ่นให้เป็นเดือนบ่คือเป็นวีค
อืม
ให้เป็นบิ๊ก
แต่เงินเดือนนี่อันเท่าใดวีคหนึ่ง
บิ๊กหนึ่งกับอะไรออกล้านไป
เอาเอ่อกุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่ในครอบครัวน่ะ
บ่กุ้ม
อันเพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็มีลูกจักคนเนาะลูกนะ
มีลูกสามคน
อืมอายุอายุอายุยังจักปีลูก
เออลูกสามคน
ลูกยังน้อยอยู่
ยังน้อยเนาะ
สิบ สิบสามปีสิบสองปี
โดยแสดงว่าเพิ่นก็หาเงินเนาะเลี้ยงลูกเนาะลูกก็ยังน้อยเนาะ
แม่น
โดยโดย
แม่น
แล้วก็อีกอย่างก็แม่เพิ่นก็ อายุหลายเนาะก็เพิ่นก็เฒ่าเติบแล้วเนาะเลี้ยง
แม่น
แม่น
แม่พร้อมเนาะแม่นบ่
เลย
แล้วบัดนี้เอามีสามีบ่
มีอยู่
อืมแล้วสามีน่ะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเวียกบ่เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่
บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกไงยังบ่มีงานเฮ็ด
โอ้โดยเพิ่นยังบ่มีงานเฮ็ดเนาะ
อ๋อ อ่าสมมุติว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็อยู่บ้านบ่
เลย เลย
อยู่บ้านอยู่บ้านแบบบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังเลย
บ่ได้เฮ็ดหยัง
อ่ามีแต่ทางเอื้อยว่าไปหาเงิน
แม่น
โอ้โดยโดยโดยมีทางเอื้อยเนาะอ่าบางมื้อก็อ่าเงินค้ำก็พอใช้อยู่บ่
ก็บ่ได้มี <laughs> บางมื้อก็บ่พอใช้พอจ่ายปานใด้
โอ
ค่าใช้จ่ายมันแบบแพงเนาะ
มันแพงของหยังก็แพงกูมื้อนี้
แบบคือว่าอะไรแบบเรา
โดยโดยโดย
แม่น
ปัญหาเงินคนเดียวเนาะแบบค่าใช้จ่าย
โดย
เลย
ผัดหลายเพราะว่ามีทั้งลูกกับทั้งแม่แล้วก็ลูกก็สามคนเนาะก็ยังน้อยอยู่ก็กำลังกินกำลังหยังเนาะ
โดยลูกก็สามคนเนาะ
เลย
บัดนี้
ชายสองบ่
ใช้สองยิงหนึ่ง
โดย
โอ้ชายสองหญิงหนึ่ง โดยโดยโดย
บัดนี้ข้าวน้ำก็ได้บ่หลายเนาะว่ะ
ได้บ่หลายนะกับบ่หลาย
โดยหน้าหน้าก็บ่ค่อยหลายเนาะ
แม่น
ขออนุญาตถามเอื้อยเพิ่นเนาะสมมุติว่ามีเอ่อผู้ใหญ่ใจดีหรือว่ามีคนที่แบบว่าเพิ่นอัน
เลย
เพิ่นอยากซอยนะอ่ะเอื้อย
เพิ่นอยากช่วยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเอ่ออีดูเนาะ
เลย
แม่น
อีดูสงสารเนาะอันเอื้อยเอื้อยเอื้อยเพิ่นนี่อยากได้หยังเนาะเป็นแบบแนวที่จำเป็นที่สุดเดี๋ยวนี้นะ
ก็บ่ขอหยังได้เนาะขอแต่ ใช้หนี้วิทย์กับพ่อหั่นนะ
โอ้ทางเอื้อยน่ะ
เป็นหนี้เป็นสินอยู่นะโดย
ทางเอื้อยมีหนี้บ่
โดย
หลายบ่หนี้เอื้อย
กะหลายเลย
บ่ได้เว่าเรื่องนี้หานางท่วมหัวท่วมหัวยอนมือยืนมือ
อยากวิทย์หนี้วิทย์สินนี่แหละถ้าว่ามีคนใจบุญซอยกันเนาะ
โอ
อ๋อแสดง้ว่าอัน
เออ หาเงินมาก็ใช้แต่หนี้กันเนาะ
แบบคร่าวๆนี่ประมาณเท่าไหร่เนาะเป็นเงินขออนุญาตถามเนาะแบบ หนี้นะประมาณ
แบบรวมเบิดทั้งเบิดบ่ทั้งหมด
อ๋อคร่าวๆนะแบบที่
แม่น
รวมหมดทั้งหมดน่ะเอื้อยเป็นหนี้เท่าไหร่เนาะ
ที่ที่กล้านะ
เช้าไปร้านนี่แหละ
โอ้สาวปลายล้าน
โดย
โดย
ทางเอื้อยน่ะมีหนี้ประมาณสาวปลายล้านแม่นบ่
โดย
ล้านกีบเนาะ
โดย
โดยโอ้ ถ้าดูโตนเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย อ่างัวควายอยู่ไร่อยู่นาก็จักโตเนาะ
บ่มี
บ่มีงัวมีควายเลย
จักโต
บ่มีรถก็บ่มีมีแต่นา
โอ้
<laughs> ไม่หยังก็บ่มีเลย
จักโต แม่ทุกข์กันดีได้
อืม
อ่า
ทุกข์จนบ่จักทุกข์
อ่าบัดอันไถไร่ไถนาเอารถหยังไถเนาะ
ชาวอนุโม
จ้างกับเจ้ามาไถให้แล้วก็เอาข้าวให้กับ้เจ้า
โอ โอ้แนวนี้บ่
โดย
คันยามหน้าก็เอาไปยืมมันรถไถก็เจ้ามาไถให้โอ้
แม่น
พอเกี่ยวข้าวกินน้ำแล้วก็เอาข้าวไปแลกเอาไปให้เขาแนวนี้บ่
โดย
โอ้
แสดงว่าเพิ่นก็เนาะอัน
โดยโดย
อืม
บ่มีฮอดแบบว่ารถเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะ
โดยแม่น
รถก็บ่มี
ยืมเนาะ
เงินคำก็บ่มีมีแต่หนี้มีแต่สิน
แม่น
<laughs> อยากวิทย์หนี้วิทย์สินนี่แหละ
โดย
อันคือว่าแล้วก็สิเป็นหนี้เป็นสินนี่ก็แบบภาระหลายเนาะ
อ่า แม่น
แบบหาเงินก็หาคนเดียวบัดนี้ข้าวน้ำก็ บ่ค่อยแบบพออยู่พอกินเนาะ
ข้าวน้ำก็บ่พอกุ้มมานาลูก
ซื้อข้าวกิน
อ่าตอนนี้สามีเจ้าไปทางใดเลย
ขาดคนโคน
แม่น
อยู่ในเฮือนบ่
แม่น
โอ้เพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดกินบ่ฮะ
เฮ็ดกิน
โอ้ <laughs> เฮ็ดกินเนาะเฮ็ดหยังเนาะกินเที่ยงนี่
ว่าเราเราหัวหน้า
แกงหน่อไม้
เรามีแต่ดาวอันเห็ดแดงเห็ดนาย
อ๋อแกงหน่อไม้บ่
โดย
ไปหาหน่อไม้อยู่ไสเนาะ
เที่ยวห้วยนี่แหละ
โอ้มีหลายบ่
ได้อยู่
โอ้โดยโดยโดย อ่าที่เฮือนที่เจ้าอยู่นี่ก็เป็นเฮือนเจ้าบ่
โดย
แม่เพื่อน
อ๋อโดย
คอยอยู่กับแม่นี่แหละ
โดยโดยโดย
เพื่อนพ่อเพื่อนพ่อเห็ดไว้ให้แล้วพ่อตายป้าบ่ทันได้แล้วเลยลูก
เพื่อนแบบ
โอ
เพื่อนก็พอได้แต่ห่างนี่แหละคือ
้ โดย
แบบ
ลูก
โดยโดย
คือตาลูกเห็ดนี่แหละเพื่อนก็ทุกข์ยาก
โดยเนาะ
แบบเว้าง่ายๆก็คือแบบตั้งแต่แบบพ่อของอันแม่แม่ตู้บ่ อันเฮ็ดนะ
ผัวบ่
ผัวเพิ่น
อืม
หรือ
ผัวนะ
ผัวของแม่ตู้
ว่าหรือว่าผัวโอ้อันที่เฮ็
ผัว เฮ็ด
เพื่อน
ดเรือนนี่
เฮ็ดแล้วก็พอดีตะเสีย
เห็ดแล้วได้ตั้งเรือนขึ้นแล้วก็ไปป้า
อืม
โดยโดย
แสดงว่าแสดงว่าอัน อัน แบบว่าเพิ่นก็เสียตั้งแต่แบบลูกของแม่ตู้ยังน้อยเนาะ
ในชิปปีเดี๋ยวนี้ละ ในชิปละ
แม่น
ยังน้อยแล้วก็อีกอย่างก็เพิ่นก็มีภาระแล้วเนาะเพราะว่า
ถือว่าโดนเติบเนาะ
อืม
ต้องเลี้ยงลูกอีก
แม่น
เพื่อสิใหญ่อีกเนาะ
แม่ก็ย่างก็บ่ได้แม่ก็
ในชิปปีละ
อืม
แม่ก็เจ็บขานี่ยังไม่ได้
ซักไว้ก่อนเฮาไป
โดยโอ้
แม่ ไปน้ำไม้คนเท่าเลยแม่ฮะ
โดย
ไปไม้คนเท่า
อืมก็สงสารเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง
เดี๋ยว
โดยเป็นตาสงสาร
พอไปแล้วก็ลูกไปลูกสาวไปแล้วก็ลูกชายไปเบิด ยังสองอันนี้ยังแต่นี่กับอันนั้น
อีสังนะแม่เว้าใหม่เนี่ยเมื่อกี้น่ะ
หืม
อ่าทางแม่น่ะได้ลูกลูกจักคนเนาะ
พื้นลูกเสีย พอเสีย
แม่ได้เก้าเสียเจ็ดเสียเจ็ด
แกเก้าคนเสียเจ็ดคนเหลือจักคนบัดนี้แม่
เหลือสอง
ว้า
โอ้แสดงว่าเสียเนาะ
เบิดเจ็ด
แม่น่ะได้ลูกเก้าคน
ได้เก้าคน
เสียเจ็ดคน
ยังเหลือสอง
เสียเจ็ด
ยังเหลือสอง
ยังเหลือสองอันนี้ละ
ผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะยังเหลือ
นี่
ผู้หญิง
แต่
ค่อย
คนหนึ่ง
ผู้หญิงผู้หญิง
กับเอื้อย
ผู้หญิง
หมด
ค่อยแหละ
เบิดบ่
ก็ผู้หญิงสองคนโอ
ผู้หญิงเบิดสองแม่น
ผู้หนึ่งกาไล่ไพ่ได้เคยแล้วก็ตายผู้หนึ่งก็ไล่ไพ่แล้วเคยแล้วก็ตายลูกชายกะ
้ โอ
เพื่อนลูก้ชายก็ทางลงผายผู้หลังมักไง แล้วก็ตายป้าเมีย
เออ โดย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  อ่าทางเอื้อยอันอันทางพี่อันพี่สาวเอื้อยพี่ก็ทันได้ออกเฮือนบ่
อ๋อเพื่อนหนังน้อยนี่แหละ
นี่อยู่เพื่อนน้อยนี่นะ
อ๋อเฮือนน้อยๆเพิ่นนี่บ่นี่น่ะ
เออเพื่อนลูกสาวได้นี่
โดยเพื่อนหนังน้อยเพื่อนนี่แหละ
โดยโอ
เพื่อนลูก้สาวได้นี่
แม่พี่น้องเอ้ย
อ่า
เอื้อยอีนี่แหละ
อ่า เฮือนอันเอื้อยเพิ่นเนาะ
เพื่อนเอื้อยแหละนะ ถูกยากกับเบิ่งเอานี่แหละลูก
โอ้นี่นี่บ่เฮือนเอื้อยเพิ่น
ค่อนข้างทุกข์ยากคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
อืมเพิ่นทันได้มีครอบครัวบ่เอื้อยนี่
มีแล้วมีลูกสามคน
ดีแล้วได้ลูกถาม
อ๋อโดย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 เนาะอ่าทางแม่ก็ มีลูกเก้าคนเนาะแม่เนาะ
ในเก้านั่งชอง
โดยยังสองคนเสียเจ็ดบ่
เสียเจ็ด
อืม
ได้ได้ไฟได้เคยเมื่อได้ได้เสียละ
โดยโดยโดย
น้อยอันห้า ใหญ่สอง
อ๋อ โดยก็เสียใจนำทั้งแม่เนาะ
โดย
เพิ่นได้ลูกเก้าคน
เหลือสองเนาะลูกเพิ่นก็
ลูกเก้าคนเหลือสองอันนั่นนี่ละ
แม่น โอ้ แม่นแม่น
เฮ็ดสุดท้ายบ่บัด
อ่าดีแต่ว่าเฮือนสร้างก็ยังเป็นของแม่อยู่เนาะ
ของแม่แล้วของแม่กับอันนี้แหละ
ก็ยังใครอยู่แม่นโดย โดยโดยโดยอ่าไปพี่น้องเลยนะเฮือนเพิ่นเนาะ ก็ยังเพิ่นได้แล้วเนาะ
อันนี้แหละเรือนก็เลยถูกยากกับเบิ่งอันนี้แหละลูก
โดยโดยโดย
ใช้น้ำกับเขามาตัดน้ำ
โดย
ผมมีเงินเสียค่าน้ำค่าไฟ
โอ
โอ้้
บ่มีเอาเงินเสียค่าน้ำค่าไฟเนาะ
เลย
อ่าใส่ใส่น้ำหยังเนาะนี่น้ำน้ำบาดาล
เลย
น้ำประปา
บ่
น้ำประปาคนในบ้านนี่แหละแล้วก็ไม่ได้เสียเงินเขาเขาก็มาตัด
โอ้ใส่น้ำประปาไปพี่น้องเอ้ย อ๋อ
แม่นแน่เนาะบ่ได้เสียเงินเขา
เพราะว่าเป็นน้ำประปาเนาะถ้าเราบ่จ่ายเงินเขาเจ้าก็เขาเจ้าก็ได้ตัดไปเนาะ
แม่น
โอ
อืม
โดย้
ก็ยากยากอยู่เนาะ
เดี๋ยวนี้ก็ใส่น้ำหยังล่ะเพิ่นตัดไปเลยล่ะ
ใส่อยู่เพื่อนเอื้อย
เฮ็ดเอื้อยก็ใส่หยังน้ำหยังเนาะน้ำประปาคือกันบ่
ใส่น้ำประปาคือกันเลยเพิ่นตัดเพื่อน้นี่ก็ไปใช้น้ำเพื่อนเลยนั่น
โอ โอ้ เพิ่นตัดอันเฮือนทางเอื้อยดิ
แม่น เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เปลี่ยนกันเนาะ
เออ
อ่า
ก็ช่วยกันเนาะถ้าว่า
แม่น
เอาเพื่อนหลังหนึ่งกันเพิ่นตัดไปก็ได้ใช้น้ำเพื่อนหลังนี้เนาะ
แม่น
อืมโดยโดย
เพื่อนเอ้ยเพิ่นก็อยู่ใกล้กันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืม ใกล้กัน
อ่าทางแม่อ่าแต่ละปีก็ข้าวน้ำกับอันกุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่แม่
เอาไปยาย
บ่ได้กุ้มจักปีลูก
โอ
อึดกูปี
้ อึดบ่
อึดกูปี
แบบบ่พอ
อืม
ได้กุ้มจักปีดอกข้าว
กินเนาะ
แม่นหาเงินมาก็บ่พอซื้อ
ปีชีชีพได้กุ้ม
บ่พอกุ้ม
ข้าว
ลูกสาวอันนี้ก็คาดคาดเขินเขินได้ข้าวเทละโล
เทื่อละโลสองโลสามโล ข้าวก็ข้าวแพง
คือว่าได้เข้ากับข้าวแพงเนาะ
แม่น
ข้าวข้าวแพงเงื้อปีนี้
ของก็แพงอีกของ
อืม
อืม
ก็แพง เดี๋ยวนี้นี่ข้าวนี่ไปซื้อนี่จักสอบเนาะเอ้ยสอบหนึ่งเท่าไหร่เนาะ
โอ้แพงเลย
สอบหนึ่งเจ็ดแสน
เงินพันบาทฉันบ่ได้
เจ็ดแสนห้า
พันปลายเนาะ
พอถุงข้าวไร
แม่น
เพราะว่าเฮ็ดงาน
อืม
เพราะว่าเฮ็ดงานก็เงินเดือนก็วีคหนึ่งก็ได้แต่ล้านปลายเนาะ
ล้านกว่าเนาะ
อืมซื้อค่าข้าวกับเบิดบ่พอทำ
ได้แต่ล้านปลาย ค่าข้าวก็เจ็ดแสนและสอบหนึ่งเนาะ
แม่น
อีกอย่างก็หลายคนเนาะครอบครัวเนาะ ทั้งหมดนี่มีจักคนรวมทั้งเออลูกของเอื้อย
โอ้
ทั้งหมดอยู่ในเฮือนตอนนี้
ในเฮือนนี่ก็หกแล้วเท่านั้นก็ห้า
มีหกคน
อ่าตะ
สิบเอ็ดคน
หวานเนาะ
ว้
สิบเอ็ด
เพื่อนเอ้ยคนนะ
า
แสดงว่าเฮือนอัน
เฮือนเฮือนลูกสาวผู้นั้นก็ห้าเดี๋ยวทั้งลูก
โอ้แสดงว่าเฮือนเอื้อยนี่ก็
เฮือนนี่ก็หกอ่ะ
สิบเอ็ดเนาะ
สิบเอ็ด
อืม
อืม
เพิ่นแบบกินน้ำกันเนาะสองเฮือนเลยกินน้ำกันเนาะ
กินน้ำเดียวฝ่ายมีแล้วกินน้ำกัน
เพราะว่าเฮือนกับเฮือนใกล้กันเนาะ
โดย
แม่น
อืมมีแต่ลูกแต่หลานแม่นเนาะ
อืม
ก็เลยบ่กุ้มอยู่กุ้มกินเนาะข้าวก็แต่ละวีก็
บ่ได้กุ้มจักปีเลยลูก
ขนาดชื่อนี่อันสอบหนึ่งนี่กุ้มกุ้มกุ้มเดือนบ่
โอ้ยกันกุ้มเดือนก็ดีเลยเนาะ
สอบหนึ่งได้จักมื้อเนาะสิบเอ็ดคนกิน
หลายคนได้แต่ทิศหนึ่งทิศปลายให้ละ
โอ้
อืม
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็ มีแต่แบบว่าเด็กน้อยกำลังกินเนาะ
กำลังกินนี่
แม่น
กำลังกิน
ลูกหลานกำลังใหญ่เนาะกำลังกินลูกหลานกันเลยโดย
ลูกหลานก็ กำลังกิน บ่ทันได้ไล่กินได้กิน
หาคุ้ม หาคุ้มมื้อนี่แม่ก็ยังไปซื้อข้าวคือเก่าบ่
คือเก่า
ยังซื้ออยู่บ่เดี๋ยวนี้กับปัจจุบันนี่
ยังบ่ทันชื่อเดี๋ยวนี้หาก็ขึ้นแล้ว
โอ้หากันแล้วนะเมื่อกี้นี่เนาะ
หาก็แล้ว ทันได้ชื่อเดี๋ยวนี้
โดยโดย โดย
เป็นเราก็บ่หลายดอกเลยเขาซับไปสอบ
โอ
ห้น้าหน่อยเนาะ
สาวไปสอง
เฮ็ดบ่อนเดียวบ่
อืมแม่นน้าหน่อยนะบ่หลายเพื่อใช้หนี้ค่ารถค่าล่างเขาอีกเด้
เออ
น้ากะ
อันเรือใส่นี่เอ้ยใส่นี่รถใส่อย่างนี้ประมาณเรือจักสอบเขา
สาวสแปดถุง
เดือนสเปด
แม่
กลุ่มได้จักเดือนเนาะสเปดสอบนี่
ถึงวางก็กินไปนี่จ้ะ
ฟังเบิ่ง
สมมุติว่าเบิดอ่ะสเปดสอบแล้วสิไปกินได้ไสบ่แม่มัน
ซื้อได้บัดนี้
ก็
ได้ซื้อ
ชื่อกินแต่นางเอ้ยบาทนึง
แม่น
โดย
อืม
มีแต่ซื้ออย่างเดียวเนาะ
อืม
ซื้อก็
แพงเลยมันคุมื้อนี่
คุ้ม
ชื่อก็ข้าวแพงเงินพันบาทไม่ได้พอถุงข้าวไร
คุ้มบ่หลายเนาะ
อืม
ไปยืมเป็นหนี้เป็นสินคือเก่า
โอ้ยก็ได้ไปยืมหมู่เนาะถ้าว่า
อืม แม่น
อ่า วิกใดหรือว่าเดือนใดที่ว่าแบบขาดๆเขินแห้งก็แม่นได้ไปยืมไปกู้ไปยืมหมู่เนาะ
แม่น อืม
ถึงบ่ทันก็ยืมหมูกิน
อ่า
อืม
อ่าไปยืมหมู่หมู่ก็ให้ยืมบ่แม่
โอ้ยให้ก็ให้พอปานนั่นเลยลูกเอ้ย
โอ้
ให้ก็เงินนั่นแหละ
โดย
<laughs>
ยืมก็ยากคั่นเด้เพื่อสิได้ยืมเขาก็
หาทางเอื้อยก็มีแต่เอื้อยเนาะหาเงินเนาะหาเงินเลี้ยงครอบครัวเนาะ
กินน้ำผู้เดียวนี่นะ
โดย
อัน ขออนุญาตถามเอื้อยก็บ่บ่ได้คิดอยากไปไทยเนี่ยบ่
อยากไปอยู่หายากน้ำแม่แน่น้ำลูกแน่ยังน้อย
โอ้แบบ
เออ
แน่
ห่วงห่วงแม่แล้วก็ห่วงลูกเนาะเพราะว่าลูกก็
อืมแม่น
อีกอย่างอ่ะอีกอย่างเอื้อยก็เป็นผู้อัน
ยังน้อย
อืม
เบิ่งแม่เนาะ
แม่น
แม่นทางเอื้อยทางพี่ทางพี่สาวเอื้อยก็เพิ่นก็ออกเฮือนไปแล้วเนาะ
อืม
เขา
แม่น
โดยโดย
ก็อยู่เฮือนเขา
โอ
เพิ่นก็มีภาระของเพิ่นเนาะ
้ยโดยโดยโดยแม่น
ภาระเป็นหาเงินอยู่บ่ได้
อืม
โดยโดยโดยอุ๊ย
เขาก็บัดไว้หาเงินหาคำนั่นกะ
โอ้
น้องเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังบ่อันเอื้อยเพิ่นก็
บ่
บ่
ไปเฮ็ดเวียก
อ่าทางอ่าผัวเพิ่นเด้ซะ
ว่าก็ไปเฮ็ดอยู่เฮือน
เพื่อนไม่ได้หากระปูหาเขียดขายไปตามนั่นแหละ
โอ้ โอ้หาขุดกบบ่
ก็ได้ซื้อได้นี่แหละแม่น
ขุดกบขุดเขียดขายตามตลาดท่องเที่ยวบ้านเฮานี่แหละเนาะ
อืม ขายตามบ้านนี่แหละ
แม่น
โอ้ ได้เท่าไหร่แต่ละมื้อไปหากดกบนะ
บ่หลายหรอกได้ <laughs> สิบสามพันนี่แหละ
โอ้ สิบสามพันซื้อแป้งนัวมากินก็หมดแล้วเนาะ
แม่น
ชาวพันธุ์ได้เป็นงัวห่อเดียวลูกเอ้ย
โอ้โดยโดยโดย สามพันก็ได้แป้งนัวห่อเดียวแม่นแล้วเนาะซุมื้อนี้เงินเฮาก็มีหยังก็แพงเนาะแม่เนาะ
แม่นเลย
โดย
ของมีแต่ของแพง
อืม
อืมอยู่ในเรือนในชานี่ก็ได้อันปลูกผักปลูกหยังไว้กินแล้วบ่หรือว่าแนวใด
บ่ได้ปลูกบ่มีผู้เฮ็ดผู้นี้ค้าเวียกบ่มีผู้เฮ็ด
โอ
ปลูกพื้น้ที่กันน้อย
อ๋อเรือนเพิ่นก็อีกอย่างก็เรือนเพิ่นก็เดินก็บ่ได้กว้างเนาะ
พื้นที่บ่มีเดินมันแคบเลยอืม
แม่นเดินหอมเนาะ
เดินเพิ่นก็สิมีแบบสิลมแต่เรือนนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น อืม
โดยโดย
ก็เลยแบบว่าบ่ได้ปลูกแบบของปลูกของพังไว้
อ่ะ หลักๆแล้วอ่า ถ้ามีผู้ใหญ่มาซอยแม่ก็อยากอ่าวิทย์หนี้วิทย์สินว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
โดยโอ้ทางแม่เพิ่นก็อยากวิทย์หนี้วิทย์สินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าจังไดเฮาก็อ่าเป็นกำลังใจให้แม่เนาะสู้ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย
สู้ๆโดยสู้ๆเนาะ
อ่าทางอ่าเฮาทีมงานเฮาก็สิได้ขอตัวอ่าขอตัวกลับก่อนเนาะมื้อนี้เพราะว่าเฮาก็ได้ลมทางแม่ก็โดนแล้วให้แม่เพิ่นไปหากินข้าวกินน้ำซะเนาะ เพราะว่าทางแม่เพิ่นยังบ่ได้กินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังไดเฮาก็ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องอ่า
โดย
บ่นี่แหละเนาะแม่โดยอ่าสบายดีเด้อสบายด
โอ้ยสบายดี
สบายด
ีสบายดีแม่โดยโดยโดย
ี
โดยก็โอเคเนาะพี่น้องทางสาวพวงแล้วก็เฮาก็ไปโอ้ลมทางเพิ่นไปที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะทางเอื้อยเพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะแม่เพิ่นก็อายุหลายแล้วทางแม่เพิ่นก็เอื้อยเพิ่นก็อายุสามสิบห้าปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยครอบครัวเพิ่นทั้งหมดก็มีอยู่สิบเอ็ดคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยทางอ่าครอบครัวเพิ่นก็ทุกข์ยากเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าทางเอื้อยเพิ่นก็เป็นหนี้เนาะเป็นหนี้อ่ายี่สิบปลายล้านเนาะ ว้าสปายล้านก็ หลายพอสมควรเนาะโดยอ่ะ จังไรเฮาก็ ถ้าผู้ใดเนาะอยากซอยทางเอื้อยเพิ่นก็ติดต่อมาหาทางสาวพวงได้เด้อสาวพวงพร้อมเป็นอ่ะสะพานบุญให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าสาวพวงว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำลายหลายเด้อพ่อพี่น้องสาวพวงก็ฝากคือเก่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพวงในเด้อเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็จะขอกล่าวคำว่า สบายดี